สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาแนะนำในเรื่องของวิธีการเข้าใช้โปรแกรม OGS นะครับ เราสามารถเข้าไปที่ Google นะครับ ซึ่ง search ได้ทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ พิมพ์คำว่า OGS เข้าไปครับ เห็นไหมพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาเป็นคำว่า OGS Online Go นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนเลยนี่ อันแรกสุดเลยครับผมเราสามารถที่จะเลือก OGS นะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วมันจะขึ้นมาเป็นหน้าที่มีหมากล้อมมีกระดานเล่นอยู่เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับ ให้เรากดเข้าไป sign in ก่อนนะก็คือการล็อกอินเข้าไปก่อน ผมเลือกมุมบนขวานะครับ sign in เวลาเลือกนะครับ เขาจะมีให้เราเลือกว่าเป็น Google หรือ Facebook หรือ Twitter นะครับ แต่ของผมเนี่ยเลือกเอาไว้เป็นในส่วนของ Facebook ผมก็เลยกดเลือกจาก Facebook นะครับ เพื่อให้ง่าย แล้วก็รวดเร็วไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรเยอะนะครับ ประมาณนั้นผมก็ ใส่เข้าไปต่อนะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ เราสังเกตมุมบนขวาของเราเนี่ยจะมีข้อมูลของเราอยู่ด้วยนะครับ ชื่อชาญ GO MASTER นี่เห็นไหมครับ ถ้าเราอยากเข้าไปที่หน้าข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับหนึ่งก็คือ เมนูด้านซ้ายมือขีดปิ่นโต 3 ชั้นของเรานี่แหละครับ กดเข้าไปนะครับ กดที่ Home นี่ก็จะมีข้อมูลของเราอยู่ตรงนี้เลย หน้านี้สำคัญยังไงครับ หน้านี้ก็คือจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมาเห็น ข้อมูลว่ามีใครชวนเราเล่นบ้าง มีเกมไหนที่เรายังค้างอยู่บ้างนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆของเราหรือมีกลุ่มที่เราอยู่อย่างไรบ้างนะครับ มีเพื่อนๆเราออนไลน์ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้าเราไม่ได้สนใจ แต่ในถึงจุดตรงนี้นะครับ ผมจะมาบอกว่าเราก็สามารถที่จะเข้าใช้โปรแกรมได้แล้ว ซึ่งผมจะมาแนะนำไอ้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถเข้ามาที่กลุ่มนะครับ ซึ่งผมเนี่ย ตั้งกลุ่มเอาไว้สำหรับการแข่งขันออนไลน์ที่ชื่อว่า gomaster.online tournament นะครับ เวลาเราไปที่เมนู 3 ขีดนะครับ แล้วเราไปเลือกที่กลุ่มนะครับ ไปที่กลุ่มนะ เห็นไหมครับ ตรงด้านกลางๆนิดนึงนะครับ ผมกดเข้าไปฟึบน่าจะเห็นนี่ครับ มันจะเข้ามาที่หน้านี้ครับ แล้วเราก็ search นะครับโอเคครับ เจอแล้วครับ นี่พิมพ์เลยนะครับ พิมพ์ด้วยตนเองนะ อย่าไปใช้คำแบบพิเศษที่มันแบบ เขาเรียกอะไร โทรศัพท์ช่วยเราอะนะ เราก็พิมพ์ไปด้วยตนเองเลยครับ ก็พิมพ์ไป Go Master ครับ นี่ปุ๊บก็จะขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ เป็น Go Master Online Tournament ให้เรากดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปนี่ แล้วมันจะมีข้อมูลอยู่ในนี้ครับว่าเป็น ผมเป็นแอดมินอยู่ใช่ไหมครับ มีโพสต์มีประกาศอยู่นะครับ แล้วมันจะมีส่วนหนึ่งครับ ให้เรานี้สามารถที่จะ กด จอยกรุ๊ปได้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยจอยเข้ามาอยู่ในกรุ๊ปแล้ว พวกเราก็จะหา มันจะมีให้เขียนว่าจอยกรุ๊ปนะครับ เรากดสามารถกดแล้วก็เข้ามาได้เลยนะครับ